สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้มกรีนครับ ข้างล่างลงไม่ได้ครับฝนตก <laughs> เจาะด้านบนเลยครับ นี่เราจะขูดด้านบนกันครับ เอาหน้าดินไปก่อนผสมรากไม้ โอ้ฝุ่นตลบอบอวนเลยครับ อ่ะไป โอ้ยลื่นลื่นอะลื่นอะ <laughs> ไหวไหม โอเคครับเดี๋ยวมาดูคันนี้กลับรถนู้นเลย แม็กสายจม ไม่จมไม่ใช่แม็ก วันนี้วิ่งสี่คันครับน้องนัดไม่มาครับ เรามีดินด่วนมาสแปร์หนึ่งคันครับ <laughs> ฝนระรึมครับ ไอ้ฤาษีเว้ย หาที่ไปแล้วครับ ทั้งฝุ่นทั้งสูบบุหรี่โอ้ ตายแล้ว แดดเริ่มออกแล้วครับ อึ้งป่ะโอ้ ไป อีกตักไหม ไปเลย แดดออกแล้วครับ แน่เราใส่ดินประมาณนี้นะ ตรงนี้อึ่งจะเยอะมากเลยครับอึ่งยืน ต้องหาที่ปล่อย ดูดูตาเขาจะเล็กๆนะ โอ้เยี่ยวใส่อีก ปล่อยในป่าเลยครับไป มาแล้วครับดัมซิ่งดินด่วนดัมทรัค ไทยเขมรเอาไทยลาวเฮ้ย ไทยแลนด์ <laughs> คันนี้มันสวยเว้ย มาขอแจมด้วยครับมาขอร่วม งานด้วยรับสมาชิกใหม่ หนึ่งท่าน เขาจะเอามาวิ่งบ่อยๆครับดินด่วนถ้าไม่มีงานเขาจะหางานให้ลูกน้องได้ทำกันครับ แล้วก็ โอเค รับแค่หนึ่งคันครับ น้องบอกนาว ส่วนน้องไอ้ อะไรวะ อีกคันหนึ่งไม่ได้เอาครับ รถมันเยอะแล้ว งานเราก็ไม่ค่อยจะมีครับ ดินก็จะฝุ่นๆอย่างนี้แหละ เป็นหน้าดินแห้ง เฮ้ยเลยพี่เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะมีอึ่งอีกโอ้ น่าจับไปต้มจริงเลยอ่ะมีแต่ตัวอ้วน อันนี้อีกตัวหนึ่ง อู้ดูเยี่ยว เยอะมาก นี่ครับ ตาเขาจะเล็กๆ เราก็จะปล่อยอีกแล้วนะ ไป มันชอบอยู่ตามทรายครับ เออเหยียบนะเหยียบเหยียบเหยียบ นี่ครับตาเขาจะเล็กๆเดี๋ยวเราก็จะปล่อยตรงนี้แหละ ปล่อยสู่คืนธรรมชาติ ไป